ก็ สวัสดีทุกคนเลยนะ นี่ก็เปิดคลิปกันด้วยเกม Imposter ลาลาก้าแบบเป็น Imposter เลยละกัน หอมจริงๆว้าว สุดยอดไปเลยนะฮะ ตีเนียนเดินออกให้กะ เสียงใช่ไหม No what ejected ไป <laughs> คูดาวอยู่ ถ้าเพื่อนเป็นไงจริงๆเดี๋ยวเพื่อนมันก็ช่วยเราเองอะ จะปิดทำไมล่ะโถ่ 4 13 2คนละตัวก็ชนะนะเพื่อน เพื่อนใครยังวะ ชนะ ก็แค่นั้นแหละก็แค่นั้นแหละก็ได้แค่นั้นแหละ easy dude ก็จริงๆอันนี้เกม2นะก็ไม่อยากอัดกับเพื่อนหรอกเพราะว่า เหี้ยแบบอ่านไปปุ๊บเซ็นเซอร์กระจายอ่ะเชื่อผมเหอะเอาจริง เซ็นเซอร์แหลกอ่ะ ไม่ติดเหลืองก็ติดแดงแค่นั้นแหละ อะไรปิดแน่ใจแล้วว่าปิดไฟอ่ะปิดไฟยังมองเห็นปกติอยู่เลย What เออ ต้องมีคนกวนตีนชัวร์ อ๋อ ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยต่อหน้าเลย คนร้ายก็คือ แกะยังไงล่ะ มันโทรัน แม่งกดออก ไอ้เหี้ยเค แม่งฆ่าแล้วกดออกเลย จำชิมมานะ โอเคนักสืบนนท์ไม่ได้ออกลงเลย นนท์ไม่ได้ออกลงเลย แม่งเพื่อนโดนฆ่าตายต่อหน้า ทำ quest ก่อนทำ quest ก่อน นี่ยิงหินใช่ไหม เรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขอโทษด้วยละกัน อุ๊ยเวอร์ วิ่งมาผิดเฉย เอาผิดกันเบื่อเอาถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะทางนี้ก็ถูกแล้วนี่ เราลงมาแล้วก็ฝั่งนี้ เร็วดีเร็วๆสิ โอ้ช้าอะไรวะ เกินช้าไปบางทีอะ พรุ่งนี้เลยไหมพรุ่งนี้เลยไหม เออเสร็จแค่นั้นแหละ เอ๊ะแดงมาแต่เมื่อไหร่ เชื่อไหมว่าอีกคนหนึ่งสีเหลือง นั่นไงสีเหลืองตายเหรอ What? Are you there? โอ้ยเป็นไงวะ คนไหนชีบอสโอเค โอ้แม่ง ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลยนะครับเฮ้ยทำไมเกมนี้ตึงจังวะทำไมตึงจังวะ โคตรเอาเรื่องแต่ละคน แต่ที่แล้วก็ easy จัดเลย สีฟ้าเดินขึ้นมาถ้ามีศพก็สีฟ้านั่นแหละ จบทำไมทั้งที่มันมีชื่อ อันนี้ไม่รู้ทำยังไงอะ เฟ้นทำไงทำงี้เหรอ กดนะ กูกดจริงๆด้วยกดกดเฮ้ยไม่ไม่เวลาเวลาเวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้สีอะไรบ้าง ดูสีฟ้าแล้วก็เขียวอ่อน มี เฟสเซิร์ฟคือใครกูเฟสฟ็อกไอ้สัส โอเค ถ้านี่ไม่ใช่ก็บอสสีขาวแล้วล่ะจังหวะนี้ มันจะตั้งชื่อซ้ำกันทำไมวะเฮ้ย พี่นนท์ไม่เข้าใจโอ้พี่นนท์งง ได้ไงไอ้เหี้ยสีขาวไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งกับกู ห้า60 วิเอาดิ เอาดิ40 วิเอาดิ เอาดิเอาดิ ตึ๊ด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  <laughs> ไม่ได้แดกหรอกเอาจริง18 วิจูแม่งรอบโต๊ะเนี่ยเอาดิ ถ้า ฆาตกรมาฉลาดนะมันก็จะกด ไอ้นั่นที่ทำให้พวก ไฟอะไรพวกเนี้ยพังนะ ถ้ามันฉลาดนะ ว่าตอนนี้ไม่หรอก ได้ไงไอ้เฮียแม่งฉลาดจริงด้วย ไปคนรีบไปทำ ถ้าเราเจอศพเราสามารถกด report ได้นะเพื่อจะหยุดไอ้เนี่ย มันมุดท่อมาแน่ เขาบอก โอเคสวยลงไปลงไปไปกด emergency เร็วๆ เชื่อไหมว่าเพื่อนเราตายอีกคนหนึ่งอะตายตายชัวร์เลย นี่ไง เรียบร้อยมึง อ๋อ เฮ้ยย่า easy boy ไม่ <laughs> น่าจะรู้ๆกันอยู่นะเดินกันไปสองคนปิดไฟแล้วเจอศพลงมาอยู่ข้างล่าง และนักสืบนนท์คนนี้เก่งจังวะ สืบนนท์โคตรเก่งเลย ง่ายครับ ชิวๆไป พี่น้อง